เรากลับมาคุยกันต่อค่ะกำลังสนุกเลยใช่ไหมคะอาจารย์พาเราล่องเส้นทางที่เรียกว่า Polar Silk Road ของจีน จีนวันนี้ย้ำอยู่เสมอว่าอะไรนะระบอบการปกครองของเขายังอยู่ที่เดิมแล้วก็บัณฑิตสีจิ้นผิงจะต่ออีกสมัยหรือเปล่าปลายปีนี้เดือนสิบเอ็ดหลายคนก็บอกว่าแน่นอนชัวร์บางคนก็บอกว่าก็มีคอนฟ lict อยู่ในนั้นอยู่เดี๋ยวคงมีสักตอนขอความรู้จากอาจารย์เรื่องตรงนี้แต่ตอนนี้ขอความรู้ที่อาจารย์ทิ้งเอาไว้ก่อนพักฟังโฆษณาผู้ฟังอยากรู้ต่อเชิญค่ะอาจารย์
ตัวตัว Ice Silk Road เนี่ยนะผมผมอาจจะกระโดดข้ามขออนุญาตปูพื้นให้เห็นภาพนิดหนึ่งคือตอนที่ จีนคิดเรื่องนี้เนี่ย นะเวลาระบบในเมืองจีนนะเวลาเขาจะจะทำอะไรก็ตามเนี่ยนะเขาจะกำหนดเป็นนโยบายหรือเป็นยุทธศาสตร์ของเขา นะอย่างนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของ Arctic Policy นะว่าง่ายเขาอยากจะศึกษาอะไรที่เกี่ยวกับขั้วโลกเหนือเกี่ยวอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนนี้มันมาบรรจบกันระหว่าง บี อาร์ ไอ ในภาคของ Ice Silk Road นะที่ไปเชื่อมต่อกับ Arctic Policy ที่ว่า นั้นจีนก็เริ่มนะพัฒนาความร่วมมือตอนนี้เซ็นความร่วมมือหลายๆส่วนนะเมื่อกี้ผมเกริ่นเกี่ยวกับ แหล่งพลังงานการสำรวจแหล่งพลังงานกับรัสเซียเขามีการ ทำศูนย์วิจัยในการพัฒนาเรือ นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกประเทศในแถบสแกนดิเนเวียนเขาเก่งเรื่องเรือตัดน้ำแข็ง นะครับจีนก็อยากจะได้เทคโนโลยีต่างๆเหล่านั้นก็อยากจะพัฒนาจีนอาจจะเป็นแหล่งผลิตที่ดีแต่เทคโนโลยีความเชี่ยวชาญอาจจะมาจากประเทศในแถบสแกนดิเนเวียน นะครับในด้านวิทยาศาสตร์หลายๆส่วน นะครับการนำเอา ต้องบอกไล่ตั้งแต่น้ำทะเลหรือการไปศึกษาอะไรที่เกี่ยวกับที่มันหนาวจัดๆแบบเนี้ย นะ ทำยังไงนะครับจีนบอกสนใจเพราะว่าพื้นที่บางส่วนของจีนก็หน้าหนาวก็ติดลบ สามถึงสี่สิบ องศา ห้าสิบ องศาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องของของความสนใจที่มี ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่า พอจีนเขาประกาศเรื่องของไอ้ตัว ต้องบอกว่าความเป็นกลางด้านคาร์บอนในภาพใหญ่ถึง สองพันหกสิบ เขาเนี่ยเขาก็อยากจะผลักดันอุตสาหกรรม นะครับสีเขียว นะครับแหล่งพลังงานที่มันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเหล่านี้ นะให้เกิดขึ้น นะเขาก็สนใจว่าเอ๊ะใน กรอบความร่วมมือต่างๆเหล่านี้จะสามารถพัฒนาเรื่องเหล่านี้ นะขยับขึ้นไปได้มากน้อยขนาดไหน ซึ่งแน่นอน จีนก็ต้องอาศัยนะไอตัวงานวิจัยพื้นฐาน นะครับจากรัสเซียและก็ประเทศในแถบสแกนดิเนเวียนก็เลยทำให้โครงการนี้มันกลายเป็นโครงการใหญ่ที่กำลังขับเคลื่อน มาถึงวันนี้เนี่ยจีนเริ่มเดินทดลองเดินเรือนะเขาจะใช้ส่วนใหญ่จีนภายใต้ Belt and Road Initiative เนี่ย บี อาร์ ไอ ที่ว่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Maritime Silk Road ที่ลงมาทางตอนใต้หรือ Ice Silk Road ที่เป็นขึ้นไปทางตอนเหนือเนี่ยเขาใช้ Cosco ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจใหญ่ นะฮะทางด้าน อุตสาหกรรมพาณิชย์นาวีเนี่ย นะครับ ค่อนข้างมาก วันนี้คอสโก้ได้เริ่มได้เริ่มทดลองเดินเรือ นะครับทางตอนเหนือขึ้นไปแต่ว่าเดินทางได้จริงแล้วเขาก็คำนวณออกมาแล้วว่าปีหนึ่งเนี่ยนะครับณขณะนี้ก็อาจจะใช้ ตรงว่าพื้นที่ดังกล่าวนะครับสำหรับการเดินเรือแล้วมีความปลอดภัย นะครับได้ประมาณสองในสามของจำนวนวันทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้าเรามองสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ยก็อาจจะเดินทางได้สักสองร้อยยี่สิบวันสองร้อย เอ่อประมาณสักสองร้อยยี่สิบวัน นะครับก็ยังไม่ครบปี แต่หัวใจสำคัญอีกส่วนหนึ่งคือว่ามิติด้านเชิงพาณิชย์ เพราะว่าด้านตอนบนเนี่ยบางทีมันไม่ค่อยมี ประเทศ เยอะนะบอกขึ้นไปหน่อยก็เป็นรัสเซียละไปอีกโอ้ต้องไปตั้งไกลกว่าจะเป็นสแกนดิเนเวียนเพราะฉะนั้นการที่จะต้องพัฒนาตัวหัวเมืองต่างๆที่อยู่ทางตอนบน เพื่อให้มันมีกำลังซื้อให้มีความต้องการสินค้าแล้วรองรับ นะการขนส่งสินค้าดังกล่าว ก็เป็นความท้าทายที่จีนมอง นะเพื่อจะให้โครงการลักษณะแบบนี้มันยั่งยืนเพราะจีนไม่ได้ต้องการเพียงแค่จะศึกษาวิจัยแต่อยากจะทำให้มันเกิดขึ้นจริง นะครับแล้วถ้าเรามองไประยะยาวจีนก็มองบอกแม้กระทั่งเด็กของเขาเขาก็มองนะว่าเนี่ยต่อไปเนี่ยถ้าขึ้นไปทางขั้วโลกเหนือได้แถบนั้นเนี่ยเลี้ยวไปเลี้ยวมานิดเดียวเนี่ยก็ไปลงในทวีปต่างๆในพื้นที่ต่างๆได้อย่างง่ายดาย นะฮะมันก็อาจจะเป็นเส้นทางเดินเรือรูปแบบใหม่ว่าง่าย ตามแนวขั้วโลกเหนือแถบนั้น ครับ อันนี้ก็เป็นทิศทางที่ที่กำลังเกิดขึ้น
อาจารย์คะมีผู้ฟังที่ฟังอยู่เขียนมาน่าสนใจมากเลยค่ะเขียนเป็นภาษาจีนด้วยนะคะแต่โชคดีว่าเขาแปลมาให้เสร็จไม่งั้นคงอ่านให้อาจารย์ฟังไม่ได้
ครับ
เขาเขียนมาว่าเอ่อ ขอขอถอดความที่คุณดอนน่าเลยนะไม่รู้เป็นชาวอะไรเป็นภาษาจีนแล้วก็เขียนบอกว่าชัยชนะเป็นของผู้ที่เตรียมตัวความสำเร็จเป็นผู้ของเป็นของผู้ที่เด็ดค่ะเด็ดเดี่ยวเข้มแข็ง ประโยคแบบนี้เขียนเป็นภาษาจีนนี่เป็นเป็นอะไรนะเป็นเป็นมอตโต้หรือเป็นอะไรของจีนด้วยไหมคะ
ครับอาจจะเป็นเหมือนกับสุภาษิตจีน นะว่าง่ายจะทำอะไรเหมือนกับจะออกรบก็ต้องเตรียมตัว ให้ดีนะครับเตรียมอาหารเตรียมกำลังรบเตรียมกำลังพล นะครับ แล้วก็พอออกไปรบก็ต้องมีความเด็ดเดี่ยวอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะผมคิดว่าผมคิดว่า เอฟ ซี รายการที่กรุณาเขียนมาเนี่ยนะครับก็อาจจะมีความเข้าใจลึกซึ้งนะเกี่ยวกับเกี่ยวกับวัฒนธรรมจีน นะเขียนมาก็ต้องขอบคุณนะผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะผมคิดว่าสุภาษิตจีนหลายๆหลายๆอย่างที่ที่ที่เราเอ่อว่าไงได้ยินได้ฟังมาเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นคติสอนใจที่ดีมากเลย นะครับมันมันมันอยู่กับรากเหง้าทางวัฒนธรรมของจีนนะครับ ห้าพัน ปีที่มันหล่อหลอมมานะครับกว่าจะมีสิ่งต่างๆสุภาษิตดีๆแบบนี้ นะครับแล้วเราก็อาจจะสามารถเรียนรัดจากสุภาษิต นะโดยใช้เวลาไม่กี่นาทีไปอ่านอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าท่าน เอฟ ซี รายการนะหลายๆคนพอฟังปุ๊บก็อืมอาจจะได้ข้อคิดที่ดี นะครับนะจากคุณดอนน่านะที่ที่กรุณาเขียนมานะหรืออาจจะ ผมไม่แน่ใจอาจจะพูดสะท้อนเชียร์ถึงท่านท่านสีจิ้นผิงหรือประเทศจีนด้วยหรือเปล่าในชั่วโมงนี้ครับ
ในชั่วโมงนี้ ชั่วโมงนี้ผู้นำแต่ละประเทศทำงานหนักทุกคนนะคะ เจอคำว่าเงินเฟ้อล่าสุดเราก็ได้ยินว่าอะไรนะ ประเทศอย่างเกาหลีใต้นี่ก็เจอเงินเฟ้อสูงสุดในรอบ ยี่สิบสี่ ปี ส่วนยุโรปก็เจอเงินเฟ้อสูงสุดในรอบ ยี่สิบเก้า ปี ที่ตามมาแน่ๆคือขึ้นดอกเบี้ย พอขึ้นดอกเบี้ยไปที่ไหนต่อ ขึ้นดอกเบี้ยก็ต้องไปที่ต้นทุนของผู้ผลิตคนทำธุรกิจล่าสุดเราได้ยินประเทศไทยนี่ เจ เอส แอล ใช่ไหมคะ ปิดตัวพนักงานก็ได้เงินชดเชยน้อยมาก แต่อาจารย์เองเป็นผู้หนึ่งที่รู้จักมิติการค้าของโลก เวลาที่มีวิกฤตบางทีก็จะมีโอกาสตามมาด้วย อาจารย์มองเห็นอะไรกับวิกฤตรอบนี้ที่เขาบอกว่าใหญ่กว่าทุกๆครั้ง อาจารย์ประเมินยังไง
เอ่อมีมีเหตุการณ์สองสามเหตุการณ์ที่ผมคิดว่าอาจจะเป็นตัวชี้นะว่าตกลงมันจะขยายวงหรือไม่ นะครับเอ่อว่าง่ายสหรัฐและชาติพันธมิตร นะจะยอมจะยอมถอนฟืนออกจากกองไฟไหมนะครับโดยเฉพาะยิ่งกรณีสงครามรัสเซียยูเครน นะครับคือถ้าถ้า ถ้ายอม นะในส่วนหนึ่งปั๊บหลายเรื่องเนี่ยมันจะสามารถหยิบขึ้นมาคุยบนโต๊ะเจรจา แต่ปัญหาเงินเฟ้อที่คุณสิริวัลเกริ่นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันจะชะลอทันทีเลย นะครับจากที่มันจะพุ่งมันไปเป็น สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะมันจะชะลอทันที วิกฤตการณ์อาหารโลก นะครับที่เรากำลังประสบอยู่ในขณะนี้ นะครับวิกฤตพลังงานนะครับก็จะคลายตัวทันทีนะผมว่ามันมีไม่กี่ตัวเพราะว่าสถานการณ์โควิดในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่ามันเริ่มคลายตัวไปในระดับหนึ่งแล้ว นะครับผลกระทบมันอาจจะไม่มากนะครับเเหมือนที่จีนเจอไปในช่วงไตรมาสที่สอง นะครับเพราะว่าเขาอาจจะดำรง นโยบายโควิดเป็นศูนย์ที่เป็นพลวัตแต่ว่าถ้าเรามองทิศทางจากนี้ไปเนี่ยก็ไม่รู้ว่า สหรัฐพึงพอใจกับอัตราเงินเฟ้อที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ หรือไม่นะครับถ้ายังอยากให้มันดำรงอยู่หรือขยายนะตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยนะสหรัฐก็อาจจะล็อบบี้ประเทศพันธมิตรบอกเอ้ยต้องส่งกำลังอาวุธนะต้องทำให้สงครามมันยืดเยื้อให้มันยาวนานซึ่งอันเนี้ยนะมันจะทำให้ ความท้าทายที่จะมีต่อ มิติของเศรษฐกิจโลกนะครับได้รับผลกระทบในวงกว้างมากขึ้น ผมยังไม่แน่ใจนะประเทศเล็กๆย่อยๆอย่างอย่างประเทศกำลังพัฒนาอย่างเราเนี่ยนะจะทนได้อีกกี่เดือน นะฮะสมมติว่าหกเดือนจากนี้ไปจนถึงสิ้นปี เราทนไหวแต่ถ้ามันยังดำรงอยู่ สงครามเหล่านี้ยังคงอยู่ปีหน้าจะเป็นยังไง นะครับ แล้วก็เราเห็นมิติที่มันแบ่งขั้วกันมากขึ้นนะ ในขณะที่ด้านหนึ่งคุณสิริวัลบอกว่ากำลังขึ้นดอกเบี้ย นะครับ จีน นะกลับกลายเป็นต้องการลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้น เศรษฐกิจภายในประเทศ นะอัดเงินเข้าระบบเพิ่มมากขึ้น นะครับเพื่อที่จะฟื้นหรือว่าสร้างความแข็งแกร่ง นะทางด้านเศรษฐกิจให้กลับกลับคืนมาอันนี้มันก็เป็นมิติที่ที่แตกต่างกันแล้วมันจะยิ่งทำให้การแยกขั้ว นะมันเห็นภาพชัดเจนขึ้น นะครับเมื่อไม่กี่วันก่อนยังมีคน โทรมาคุยแล้วยังบอกว่าเออสิ่งที่ เกิดขึ้นบนโลกเนี่ยนะหลายๆวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ย จีนได้รับผลกระทบน้อยมากเลย นะครับแล้วก็มาชวนผมคุยว่าเอ๊ะแล้วทำไมจีนเขาทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ผมคิดว่า สุภาษิตที่เมื่อสักครู่คุณดอนน่ากรุณาเขียนเข้ามาในรายการนะผมว่าก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะเวลาจีนเขาคิดเขาวางแผนเขาเตรียมทำอะไรเนี่ย นะเขาวางเขามองเรื่องพวกนี้
ค่ะ
นะครับเป็นอย่างดี อันนี้โอกาสของเราสำหรับประเทศไทยผมคิดว่าเอ่อก็อย่างที่บอกอะเรื่องอาหารนี่แน่นอนนะครับผมคิดว่าขณะที่เราเป็นครัวของโลกนะครับอยู่เกือบเกือบติดเนี่ยสิบเอาแต่ว่าสิบอันดับแรกก็ว่าง่ายๆจะบอกติดหล่นหล่นลงมามันแบบสิบเอ็ดหรืออะไรก็ตามผมว่าไทยจะกลับมาติดท็อปสิบได้อีกครั้งในเวลาใกล้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เราจะได้รับประโยชน์เยอะเพราะว่า
ค่ะ
ตลาดภายในประเทศเรามันเล็กถ้าเทียบกับตลาดโลก ถูกไหมฮะ ฐานการผลิตของเราภายในประเทศก็ดี นะครับความสามารถในการแข่งขันก็ดี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องใช้ให้เป็นโอกาสให้มากขึ้น ในขณะที่ราคาสินค้าอาหารในตลาดโลกมันแพงขึ้น เราก็อาจจะสามารถส่งออกสินค้าได้เพิ่มมากขึ้น เพียงแต่บางทีเราก็อาจจะมีส่วนของ ผลกระทบเชิงลบที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างเช่นเราพูดถึงพลังงานเมื่อสักครู่นี้ถูกไหมฮะอันนี้เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเรายังคงต้องพึ่งพานะการนำเข้าในสัดส่วนที่ค่อนสูง
ค่ะ เราเป็น เราเป็นประเทศนำเข้าพลังงานเนาะอาจารย์
ครับซึ่งมันก็จะกระทบย้อนกลับมาทำให้ต้นทุนการผลิตทำให้ต่างๆหลายอย่าง นะครับมันมันเพิ่มสูงขึ้นมันก็เป็นความท้าทาย นะครับแต่บางคนบางคน โทรมาคุยกับผมนะปรึกษากันเรื่องของเรื่องพลังงานกับเรื่องโลจิสติกส์เนี่ยคือถ้าเรายังค้าขายในภูมิภาคแถบนี้หรือแม้กระทั่งตลาดจีนนะเราคุยกันเรื่องตลาดจีนเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าต้นทุนพลังงานที่แพงขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้ทำให้การส่งออกสินค้าอาหารของเราและก็สินค้าอื่นของเราเข้าสู่ตลาดจีนเนี่ยเสียเปรียบผมกลับมองว่าเราจะได้เปรียบมากขึ้นเพราะเราอยู่ใกล้ เพราะฉะนั้นการแบกรับภาระต้นทุนโลจิสติกส์นะ
อ๋อ ค่ะ
ในเชิงเปรียบเทียบกับสินค้าของต่างประเทศ นะครับที่มาไกลขึ้นไกลกว่าเราอ่ะ นะเขาก็ต้องแบกรับภาระเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นในเชิงเปรียบเทียบเนี่ยเหมือนกับเราได้ความสามารถในการแข่งขัน นะทางด้านโลจิสติกนะทางด้านราคาและคุณภาพเนี่ยกลับคืนมานะเนื่องจากวิกฤตพลังงานเหมือนกัน นะครับ เป็นโอกาสผมคิดว่ายังยังมีโอกาสอีกเยอะมากทำไงเราจะเกาะเกี่ยวไปกับ supply chain ที่เกิดขึ้นให้ได้ทำให้มันแนบแน่นแล้วเราต้องเร่งพัฒนาเหมือนกัน นะครับอย่าอย่าอยู่อยู่แบบนี้นะฮะ เฉยๆเราก็อาจจะไม่ได้รับอะไรแล้ววันดีคืนดีเราอาจจะตายคารังได้นะพูดอย่างนี้ให้เห็นภาพ นะครับ
ไม่แปลกใจเลยค่ะที่ล่าสุดอะไรนะกกรสาม เอ่อเอกชนสามรายใหญ่สภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้าไทยแล้วก็สมาคมธนาคารก็ออกมาส่งเสียงว่าตอนนี้ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศด้วยเพราะว่าสำคัญมากในขณะที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเมื่อวานนี้เองสี่กรกฎาคมเขามีเอกสารสรุปสถานการณ์โลกปีหกห้าจากธนาคารแห่งประเทศไทยเขาบอกว่ามีแนวโน้มชะลอตัวจากปีก่อนอัตราเงินเฟ้อสูงขึ้นในหลายประเทศเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มฟื้นตัวและขยายตัวดีขึ้นจากอุปสงค์ในประเทศฟังดีๆนะคะจะดีขึ้นคือต้องในประเทศนะความต้องการเพิ่มขึ้นของนักท่องเที่ยวต่างชาติซึ่งตอนนี้ก็ตัวเลขก็เริ่มประเมินว่าจะได้สิบสองล้านคนเข้ามาในไทยอัตราเงินเฟ้อไทยปรับตัวสูงขึ้นจากราคาพลังงานและการส่งผ่านต้นทุนมีแนวโน้มทรงตัวอยู่ในระดับสูงทรงตัวแต่ระดับสูงนะคะแล้วก็ล่าสุดคณะกรรมการนโยบายการเงินมีมติสามต่อสี่ให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ร้อยละ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ต่อปีโดยสามเสียงเห็นควรให้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ต่อปี แล้วก็มาตรการทางการเงินเพื่อช่วยเหลือผู้กลุ่มเปราะบางยังต้องมีต่อเนื่องโดยเฉพาะการดูแลลูกหนี้รายย่อย ตัวปุ้มเองนะคะอาจารย์มีโอกาสได้ยินคนสวนที่ตัดต้นไม้ในหมู่บ้านคุยกันว่าเขาตั้งแชร์แต่ดอกเบี้ยเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ก็เลยเห็นความแตกต่างความเหลื่อมล้ำในการแก้ปัญหาที่ไม่ง่ายเลยเราคุยกันมาเรื่อยเวลาก็ไล่หลังเรามา
ครับ
อาจารย์อยากบอกอะไรในช่วงเวลาที่ไม่ถึงสิบนาทีที่เหลือ
ในในสภาพแบบนี้ผมคิดว่า อะไรที่เราเรา มองมองโลกในแง่ร้ายนะเอาไว้ด้านหนึ่งแล้วก็เตรียมตัวนะเป็นสิ่งสำคัญมากทั้งจากมิติของรัฐบาลภาคเอกชนหรือแม้กระทั่งภาคประชาชน นะครับ เอ่อเพราะว่าหลายสิ่งที่เราที่เรากำลังประสบอยู่เนี่ยมันเป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ เราไม่รู้ว่าสถานการณ์สงครามวิกฤตพลังงานวิกฤตอาหารมันจะดำรงอยู่ยาวนานขนาดไหน นะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าเรามองในมิติเชิงบวกอย่างที่ว่านะคุณสิริวัลพูดถึงนักท่องเที่ยวที่เริ่มเข้ามาปีนี้คาดการณ์สิบสองล้านคนอะไรที่ว่าเนี่ยอย่างน้อยนะมันเริ่มเห็น สัญญาณเชิงบวก จากสิ่งที่เราแทบไม่มีในปีที่ผ่านมานะในช่วงปีนี้เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่า ในภาคของการบริโภคภายในประเทศมันจะได้รับนอกจาก ภายในประเทศเราอาจจะกำลังซื้อภายในประเทศเราอาจจะน้อยลงนะนะถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมาเพราะว่าเหมือนเหมือนกับโอ้เราพยายามประหยัดประหยัดประหยัดจนกระทั่งวันนี้กำลังซื้อมันเริ่มหดหายไปมากขึ้นแต่อย่างน้อยพอได้สิบสองล้านคนนั้นอัดเข้ามานะครับก็น่าจะดีขึ้น นะอย่างน้อย ในหลายๆธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับด้านการท่องเที่ยวก็น่าจะขยับขึ้นแต่มันจะไม่ ไม่เป็นว่าง่ายเป็นผืน สีขาวมันก็จะไม่เปลี่ยนเป็นสีดำทั้งผืนหรือว่ากระจายตัวนะในในเวลาอันสั้นมันจะต้องใช้เวลาพอสมควร นะครับหลายคนก็จะถามมาว่าเออแล้วจีนนะนักท่องเที่ยวจีนจะมาไหม นะครับบางทีผมไปหลายที่นะผมก็เห็นนักท่องเที่ยวจีนนะเริ่มเข้ามาแล้วผมก็แปลกใจนะครับพบว่าส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวที่ออกมาในมิติของนักธุรกิจ นะอาจจะออกมาแล้วอยู่ยาว นะครับส่วนนักท่องเที่ยวที่จะมาแบบห้าวันเจ็ดวันนะเหมือนเดิมที่เราเห็นเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าปีนี้เนี่ยโอกาสน้อยมาก นะครับคงต้องรอคงต้องรอ
ค่ะ
หลังการต่อเทอมสามหรือการ เลือกตั้งนะผู้บริหารระดับสูงของพรรคคอมมิวนิสต์ ชุดใหม่ให้ผ่านพ้นไปซะก่อนนะครับซึ่งถึงตอนนั้นก็ต้องปาเข้าไปพฤศจิกาแล้วนะครับซึ่งมันอาจจะเลยเรื่อง
ค่ะ
Golden Week ช่วงเดือนตุลาคมนะครับก็เราอาจจะต้องขยับไปรอตอนปีใหม่ตรุษจีนนะปีใหม่สากลปีใหม่ตรุษปีใหม่จีนนะแทนนะก็จะเป็นความหวังของเรานะครับถ้าเรามองบอกว่าเอาละปีนี้เหมือน
ค่ะ ค่ะ
เราเริ่มรับ สิบกว่าล้านคนเข้ามานะครับปีถัดไป
อ่าฮะ
นะครับเราจะรับ มากกว่าเพิ่มขึ้นไปอีกเท่าตัวอีกสองเท่าอะไรเงี้ยนะนั่นก็เป็นเป็นอีกส่วนหนึ่งของของความหวังคือถ้าเรามีความหวังในชีวิตนะผมคิดว่าหลายอย่าง นะครับจะจะเดินไปได้ก็ก็ไม่อยากให้ผู้ที่ประสบปัญหาอยู่ณขณะนี้เนี่ยหมดความหวัง ผมคิดว่าความจำเป็นอย่างมากเราเห็นรัฐบาลพยายามทำงานแก้ไขปัญหานะผมก็ไม่อยากเห็นปัญหาการเมืองภายในประเทศนะมันขยายวงว่ามันจะทำมันจะรุมเร้านะผมผมกลับมองว่า มิติทางการเมืองเนี่ยวันนี้นะถ้าใครพยายามจะสร้างปัญหาทางการเมืองภายในประเทศเนี่ย มุมมองของผมคือเขาไม่ได้รักประเทศชาติอย่างแท้จริงนะก็อยากให้ประชาชนเราได้ได้เห็นมิติมุมมองเหล่านี้นะครับเพราะว่าณขณะนี้เราต้องการอะไรที่มันสงบเราต้องการที่จะ ว่าง่ายทำให้การต่อลมหายใจของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะมันมันลากลากสามารถเชื่อมต่อไปถึงปลายปีและถึงปีหน้าเราก็จะได้หายใจปลอดโล่งขึ้น นะครับวันหนึ่งเศรษฐกิจดีแล้วอยากจะต่อสู้ทางการเมืองที่รุนแรงมากขึ้นอันนั้นก็ว่ากันไป นะครับแต่ชั่วโมงนี้ผมคิดว่าเหมือนกับที่ท่านสีจิ้นผิงพูดอะว่าฮ่องกงไม่สามารถที่จะ แบกรับหรือยอมรับนะในความวุ่นวายใดๆที่จะเกิดขึ้น นะครับผมก็อยากเห็นผู้นำของเราอยากเห็นผู้บริหารบ้านเราเนี่ยออกมาตอกย้ำนะสิ่งต่างๆเหล่านี้ นะแล้วก็เดินหน้าทำเพราะว่า ถ้าเราเรียนรู้จากจีนนะเหมือนที่คุณดอนน่าว่าเนี่ยนะถ้าเราเรียนรู้จากสุภาษิตจีนเนี่ยก็บอกว่าถ้าการเมืองเนี่ยมันไม่นิ่งนะครับนะก็ไม่ต้องไปมุ่งหวังอะไรกับการพัฒนาประเทศ นะครับอันนี้ก็ก็เป็นภาพที่เราต้องต้องมองไปในอนาคต
ถ้าเราฟังตั้งแต่ต้นวันนี้รายการฟ้าใสบายสิริวัลห้ากรกฎาคม เราพูดกันถึงเรื่องหนึ่งประเทศสองระบบของจีน อาจารย์ดรไพจิตรพูดถึงเศรษฐกิจของฮ่องกงที่ทรุดตัวลงจนกระทั่งเซี่ยงไฮ้แซงในช่วงที่มีโควิดและเกิดความผันผวนทางการเมืองในฮ่องกงไม่น้อยทีเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้ประเทศไทยเจอความ เจอแรงกระแทกจากรอบๆเศรษฐกิจโลกเงินเฟ้อทั่วโลกความขัดแย้งของมหาอำนาจแต่ถ้าในประเทศเรานิ่งและไม่ทำให้เหตุของการเมืองกลายเป็นเหตุที่ซ้ำเติมหนักของเศรษฐกิจและปากท้องขอบคุณที่อาจารย์ที่เห็นชัดว่าความขัดแย้งเป็นเรื่องปกติทุกที่มีเสมอแต่ถ้าเราหยิบความขัดแย้งข้างในออกมาดังเกินไป แทนที่ความเสียหายจะเกิดสิบอาจจะเกิดยี่สิบตรงนี้น่าคิดนะคะในวันที่รายงานของบทสรุปผู้บริหารติดตามเศรษฐกิจไทยเนี่ยล่าสุดเดือนมิถุนาของ World Bank เขาชี้ชัดเจนเลยว่าระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือการทำธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมวันนี้เราเลยหยิบมุมของเอ่อการเดินทางทางเรือที่เป็น บี อาร์ ไอ หรือว่า Silk Road ทั้งเหนือทั้งใต้เมื่อโลกเปลี่ยนภูมิอากาศเปลี่ยนพื้นน้ำมากขึ้นกลยุทธ์เหล่านี้ยุทธศาสตร์เหล่านี้ซ่อนอยู่ในหลายมิตินะคะอย่ามัวแต่มองอะไรที่ใกล้ตัวจนเกินไปมองรอบตัวแล้วมองที่ตัวน่าจะดีกว่าอาจารย์คะ สองสาม นาทีสุดท้ายอาจารย์อยากบอกอะไรพวกเราชาวฟ้าใสในบายบายสิริวัลที่วันนี้อาจารย์ให้วิธีคิดไว้เยอะเยอะทีเดียวแล้วก็คงต้องฝากภาระกับผู้นำหลายๆจุดด้วยอาจารย์อยากบอกอะไรเชิญค่ะ
ครับ เอ่อผมคิดว่าการที่เราเห็นจีนเขาผลักดันขับเคลื่อนนโยบายหรือว่ายุทธศาสตร์พวก Belt and Road Initiative บี อาร์ ไอ ที่ว่าเนี่ย นะผมคิดว่าเขาเขาเขาคิดตลอดเขาคิดแล้วเขาเดินหน้าทำอย่างต่อเนื่อง นะครับอันหนึ่งที่ผมอยากจะชวนคุยคือว่าเอ่อวันนี้เราเราไม่ได้เห็นการทำ บี อาร์ ไอ ของเขาอยู่เฉพาะในภูมิภาคแถบนี้นะวันนี้เขาคิดถึงขนาดว่าเขาจะไปทำ ช่องแคบนะที่บ้านเราเรียกเรียกเอ่อเอ่ออย่างบ้านเราเราจะมีคอคอดกระอะไรก็ตามนะของเขาจะไปทำที่นิคารากัวนะ นะผมไม่แน่ใจว่าพวกเราเคยได้ยินไหมนะครับวันนี้จีนนะไปคิดไปศึกษาแล้วก็ออกแบบวางวางแผนสมัยก่อนถ้าแถบอเมริกากลางเราจะได้ยินปานามาคาแนล นะก็คือช่องแคบปานามา นะครับวันนี้ จีนคิดเอ๊ะถ้าขยับสูงขึ้นไปอย่างนิคารากัวซึ่งจีนก็ไปเชื่อมความสัมพันธ์ไว้เป็นอย่างดีแล้วตรงนั้นจะมีทะเลสาบใหญ่ด้านซีกตะวันตกเขาอาจจะเจาะผ่าน นะทางตอนล่างของประเทศนิคารากัวแล้วก็จะทำเป็น ช่องแคบเส้นใหม่ ที่ใหญ่กว่าเดิม นะครับเพราะจีนมองว่าวันนี้เทคโนโลยีด้านการก่อสร้าง หน้าการขุดเจาะและการต่อเรือ สมัยใหม่ นะมันพัฒนาไปไกล นะช่วงที่ผ่านมาหลายปีเราจะเห็นเรือมันสมัยก่อนขน แปดพัน ตู้ขึ้นมาเป็นหมื่นตู้ หมื่นห้าพัน ตู้นะครับเขาบอกว่าอนาคตเนี่ยมันจะไปถึง สองหมื่นห้าพัน ตู้ นะมันไม่ใช่กินน้ำลึก สิบห้า สิบหก เมตรมันจะกินน้ำลึก ยี่สิบห้า เมตร ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เมตรอะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะลักษณะแบบนี้เขาบอกว่าถ้าจะทำให้การค้าโลกมันได้รับประโยชน์นะมิติเรื่องโลจิสติกนะเรื่อง economy of scale เรื่องอะไรต่างๆมันจำเป็นต้องมีเส้นทางเดินเรือใหม่ นี่ก็เป็นแนวคิดอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันนะเวลาจีนก็ทำเรื่องพวกนี้เนี่ยเขาไม่ได้มองเฉพาะเอ๊ะทำยังไงจะไปมีบทบาทในเส้นทางเดิมเขาพยายามสร้างสร้างเส้นทางใหม่ๆให้เป็นทางเลือก อันนี้นิคารากัวขนาดนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งแล้วมันก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนโลกได้นะครับมันจะทำให้การขนส่งสินค้าต่อหน่วยมันถูกลง
ค่ะ
นะครับการขนส่งที่จะเชื่อมโยงระหว่างภูมิภาคนะมันถูกลง
ค่ะ ค่ะ
พวกเหล่านี้ก็จะเป็นประโยชน์ระยะยาวก็อยากอยากชวนพวกเราคุยแล้วคิดต่อว่าเออวันนี้โลกกำลังไปอย่างนี้ละ
ค่ะ
นะครับทำยังไงเราจะเกาะเกี่ยวไปได้เพราะฉะนั้นต่อไปไม่แน่ประเทศไทยขนส่งสินค้านะไปด้านซีกตะวันออกของ
นะ
สหรัฐหรือแม้กระทั่งของอเมริกาใต้ จะมีต้นทุนต่อหน่วยที่ถูกลง ถ้าถ้าช่องแคบเหล่านี้เกิดขึ้นจริง
ได้ค่ะ วันนี้อาจารย์ทิ้งคำคำหนึ่งให้พวกเราต้องตื่นเต้นอีกแล้วช่องแคบนิคารากัวของจีนหลังจากจีนทำให้เราตื่นเต้นมีอะไรนะเรือบินขนส่งอัตโนมัติขนส่งสินค้ามีเรือดำน้ำอัตโนมัติเดี๋ยวไว้ให้อาจารย์มาเล่าให้เราฟังต่อนะคะความรู้ของอาจารย์เยอะมากค่ะเวลาที่มีไม่พอหรอกแต่ต้องกราบขอบพระคุณจริงๆเดี๋ยวอาจารย์ต้องเดินทางต่อไปให้ความรู้ในต่างจังหวัดด้วยดรไพจิตรวิบูลย์ธนสาร ท่านเป็นผู้ที่มีความรู้เรื่องของจีนดีพอเพราะท่านอยู่ที่หอการค้าไทยในจีนกราบขอบพระคุณแทนผู้ฟังทุกท่านดูแลสุขภาพแล้วกลับมาให้ความรู้พวกเราใหม่สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ